ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิปยอต Channel นะครับผมกับเกม Yulgang Mobile หรือจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดในไทยในวันที่ 13 พฤศจิกาอีก 4 วันข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมให้คุ้มใน Day 1 เนาะ ว่าเราจะเติมอะไรดีผมจะยกตัวอย่างมาประมาณ 3 ระดับ ระดับที่ 1 ก็คือประมาณว่างบน้อย อยากลงทุนน้อยๆมาฟาร์มของขาย ระดับที่ 2 ก็คือแบบงบกลางๆนะครับผม ที่พอจะมีงบอยู่บ้างแล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือสุลต่านเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดู งบน้อยก่อนว่าเราจะเติมอะไรให้คุ้มดี อย่างแรกเลยครับผมให้เราเติม นี่แพ็คเริ่มต้น 2 อัน อันแรกก็คือจะเป็นชุด เลเวล1บวก5สีแดง เราก็จะได้ฉายาได้ชุด แล้วก็ได้ใบ ระบบ ใบนี้มันจะช่วยให้เรา เก็บของอัตโนมัติย่อยของอัตโนมัติได้ครับผม เกมนี้มันจะตีมอนแล้วของจะตกจากพื้นเนาะเหมือนในระบบ PC ถ้าเราไม่มีระบบตรงนั้นตัวของตัวละครของเราก็จะก้มเก็บก็จะไม่ได้ฟาร์มแบบ 100% อาจจะช้ากว่าชาวบ้านเขา เราก็เติมตรงนี้เข้าไป มันก็จะสามารถให้เราเก็บของ auto ย่อยของ auto ร้านค้าออนไลน์ร้านค้าออนไลน์คืออะไรก็คือร้านค้ายากับคลังเนาะส่วนสีม่วง มันจะทำให้เราสามารถโยนของให้เพื่อนได้ สามารถ ย่อยของสามารถทำให้ของที่ล็อก กลายเป็นไม่ล็อกได้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นทองที่มาใช้จ่าย ส่วนอันที่2ก็คืออาวุธเลเวล1สีทองสีแดงบวก5มาเหมือนกัน เหรียญรู อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นอันนี้สำหรับงบน้อยนะ อีก35บาทคือ1ดอล ตรงนี้ให้เราซื้อเข้าไปครับ อันนี้งบน้อยแค่นี้พอ มันจะหมดไปประมาณ 700-800 บาท35 35แล้วก็อันนี้8ดอลอีกประมาณ 500-600-700 เนาะ อันนี้คืองบน้อยระดับ1นะครับผมส่วนระดับที่2คืองบกลางๆก็คือตรงนี้ ให้เรา ซื้อถาวร เหมือนอันเมื่อกี้ครับแต่มันจะรวมกันอยู่ในนี้หมดเลย ร้านค้าย่อยเก็บอัตโนมัติอะไรอย่างนี้จะรวมกันอยู่ในนี้ใน20ดอล แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงเหมือนเดิมครับ ที่จะสามารถ drop ของจากผูกมัดไม่เป็นไม่ผูกมัด แล้วก็ โยนของให้เพื่อนได้อีก10ดอลแต่ตรงนี้จะอยู่30วันก็คือ1เดือนเรามาซื้อครั้งหนึ่ง แล้ว งบกลางๆเอาอะไรอีกดี ถ้าเซิร์ฟไทยที่จะกำลังจะเปิดมีนะครับ เหมือนว่าจะเป็นอันเนี้ย น่าจะเป็น pass ผมเรียกว่า pass เพราะมันมีให้ระบบทำ quest login รายวันทำ quest ได้ของนะครับ ระบบ pass ผมเรียกว่า pass มันจะมีหน้านี้ ถ้าเซิร์ฟไทยมีนะ มันคุ้มครับ ทีแรกมันจะเป็นอะไรนะ ให้เลือกเนี่ย ให้เราเลือกอะไร เราก็เลือกตามผมเลยก็ได้นะ และหนึ่งช่องอ่ะ สามารถเลือกซื้อได้2ครั้ง อันนี้คืองบกลางๆซื้อให้หมดครับ อันนี้เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยง ยิ่งเรามีเยอะสัตว์เลี้ยงเรายิ่งเก่ง ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมก็ใช้เป็นเพนกวิน damage อยู่ที่320มันช่วยแบกเราครับ ช่วยแบกเรามากเลย แบก damage ฟาร์มมอนของผมแค่311อยู่เลย แล้วก็งบกลางๆ เอาอะไรอีกดี ผมว่าแค่นี้ครับ แค่นี้ไปก่อน ก็คือ ระบบ auto บัตรม่วง แลกเข้า อันนี้ก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าจะเป็นชุดแฟชั่นเราจะเอาไหม ชั่งน้ำหนักเองกันนะครับ แล้วก็ สะสม อันนี้แค่นี้ระดับกลางๆ ส่วนระดับ สุลต่านหรืออยากลงทุนเยอะๆ มีงบเยอะๆ ไปเพิ่มเติมตรง อันนี้ครับผม รายวัน มันเป็นแพ็ครายวัน ซื้อได้ทุกวันครับ จะรีทุกวัน อันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึง ก็เป็นแพ็ครวมนี่เหมาทุกแพ็ค เนี่ยครับ คุ้มแน่นอน สำหรับใครที่อยากอุดหนุนเกมนะ มันจะได้ skill วิ่งด้วย skill วิ่งของเลเวล100วิ่งบินนะครับ เนี่ยครับ คือ เริ่มต้นยังไงให้คุ้มสำหรับสายเติมน้อย เติมกลางและสุลต่าน มันจะมีประมาณนี้ ส่วน หลังจาก Day 2 ก็ ลองชั่งน้ำหนักกันเองว่าเราจะอยากได้อะไร บางคนก็อาจจะอยากได้ อันที่มาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงก็ 35 บาทต่อวัน 20 20 20 สะสมไป ก็ได้อยู่ เหรียญรู 3,000 เนี่ยครับทองอีก660สำหรับวันนี้ ชิปยอด Channel ก็ขอขอบคุณครับ ถ้ามีประโยชน์หรือ มีข้อคำถามยังไงก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับกำลังทำช่องใหม่เนาะ อาจมีอะไรกระตุก ติดขัดบ้างก็ขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ